ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
もう一度優しく素直になりたいの。あなたに伝え
นี่คือซูซูกิอบุริครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ฮะเป็นไงบ้างครับอาหาร
หล่อค่ะ เอ๊ะมาได้นะ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงอาหาร
อร่อยอร่อยมากเลยนี่
ฮะ
อยู่กับพ่อค้าของเรานะคะ คุณเหมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเหมภูมิพาดิตนิตยารสนะครับ
อืม
เป็น หนึ่งในหุ้นส่วนร้านนี้ครับ
ค่ะ
อืม
来るべき時が来たらなんて思いながら気づけばネットにゲーム波に
คำถามแรกเลย
ครับ
รักเราปะ
หึ
รักมากเลยฮะ
ส่วนส่วนตัวแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้ว
คำถามที่สองอีเกียใช่ปะ
อืม
ใช่ครับ
หรอมีเหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะไอโต๊ะแดงเก้าอี้แดงข้างหน้าก็เหมือนบ้านเรา
และ ที่บ้านผมก็มีครับ
ใจ ใจตรงกันนะ
เดี๋ยวคุยกัน
เกลียดเขามากไม่ใช่อย่าตีกันด้วยเขาตีเราคนเดียวด้วย
อ่าร้านนี้มัน มีที่มาที่ไปอย่างไรคุณเห็นเปิดร้าน
ค่ะ
โอนิมารุมานานยังฮะ
ก็เพิ่ง นับนับถึงวันที่มาถ่ายเนี่ยครับประมาณ
ค่ะ
เก้าวัน
เก้า
ประมาณเก้าวัน
ฮะ
วัน
ได้ครับ
อ่ะเอาเตรียมกระแจกมาเลยเดี๋ยวฉันเดินร้านให้ก่อนด้วย
มา
แล้วทำไมถึงเลือกมาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นล่ะคะ
นั่นสิ
ก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
คือผมเนี่ยเป็นคนชอบทาน เพื่อนๆก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยแบบอยากลองดูว่าเฮ้ยอาหารญี่ปุ่นนะมันมันเป็นยังไงแล้วแบบก็เลยอยากลองทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่น
อืม อืม ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
โดรายากิชอบไหมคะ
โดรายากิอ๋อที่ที่โด
ที่เทพเจ้าโดเรมอนของเรา
โดเรมอนชอบทานใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกชอบอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้ไม่ตั้งร้านขายกุริโกะไปเลยล่ะ
ไม่เอา
ง่ายดีไม่ต้องทำ
อันนั้นมันขนม
อ้าวเหรออืมแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่อาหาร
เรามามีความรู้เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นมาจากไหนต้องไปเรียนหรือว่าไป
เออ
โอ้ย
ศึกษายังไงไหมฮะ
พูดเลยฮะว่าทุกคนเนี่ยความรู้เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ มีเยอะมาก
ไม่มีเลยครับ
อ้าว
In your heart 溢れるこの笑顔できっと。
ทำเลทำไมถึงมาเลือกเปิดเปิดบนถนนอโศกตรงข้ามตึกแกรมมี่เพราะอยากจะใกล้ชิดกับป๋อมแป๋มใช่ไหม
ค่ะ
เอาเอาความจริงหรือความสวยงามนะฮะ
เอา
เอาความ สวยงามก่อน
อ่าอ่า
เอาความสวยงามความสวยงามคือถนนอโศกเนี่ยเป็นเส้นที่มีคนพลุกพล่าน
อ่า เอ
อ่
เป็น
อ
า
ทำเลที่ดีเป็นทำเลทอง
อ่
ค่ะ
ครับ
าความจริงล่ะคะ
ความจริงคือเพื่อนผมเดินมาเจอเขากำลังติดป้ายครับ
ค่ะ
ก็เลยเลือกร้านนี้ครับ
อ่าเซ้งด่วนงี้เออก็เลยจัดการซะ
ใช่ครับ
เออ
ดีเป็นคนจริงใจนะเนี่ยเออ
ครับผม ฮะ
บอกกับตอนพาไปเจอแม่
เดี๋ยวทุกเม็ดเลยนะนี่เก็บทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
เราจำได้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้มัน
เป็นลานโล่งๆอ่ะแบบ
ผมผมอยากจะพูดเลยว่าครั้งแรกที่เพื่อนผมเรียกมาดูที่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ผมแบบผมคิดในใจว่าแบบเฮ้ย
อืม
ที่ตรงนี้เหรอมันมันจะขึ้นมาเป็นร้านได้ยังไง
อืมอืม
อืม
ฮะแล้วสุดท้ายเพื่อนผมก็เลยเขาทำแบบมาเป็น perspective มาให้ดูว่าร้านจะออกมาเป็นยังไงอะไร
เออ
ค่ะ
เงี้ยฮะก็เลยแบบตกลงปรงใจกันที่จะทำที่นี่
อืม เห็นเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
ลูกค้าที่มาทานที่โอนิมารุของเราเนี่ยมักจะเป็น คนกลุ่มไหนคะ
ก็ผมเห็นทุกกลุ่มนะมีทั้งกลุ่มทำงานมีทั้งนักศึกษา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เหมือน walk in อะแล้วก็กำลังแบบปากต่อปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็
เก้าวันที่ผ่านมามีลูกค้ามาเอาเอิญหรือยังคะ
ยังไงฮะขอเบอร์โทรอะไรเงี้ย
เอ
เออเออแบบ
มีมีมี
อ
หรอ
เป็นลูกค้าผู้ชาย
อุ๊ยอะไรอะไรจัง
ลูกค้า
หรือว่าผู้
เลยอ่ะ
ผู้หญิงครับมีลูกแล้วด้วย
หญิง เหรอ
อุ๊ยใช่คือผมผมก็เข้าร้านมาอะไรเงี้ยเขาก็นั่งทานอาหารอยู่
เออ
เขาก็เริ่ม เขาก็เริ่มคุยกับเพื่อนผมก่อน
อ่าอ่า
ก็คุยไปคุยมาผมก็เลยถามว่าอ่ะพี่อยู่แถวนี้เหรอฮะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อลูกสาวเรียนอยู่นี่อยู่
เออ
อืม
วัฒนา
อ่าอ่า
ค่ะ
ลูกสาวคนโตอายุสิบเจ็ด
อืม
แล้วเขาก็พอคุยไปคุยมาก็เริ่มขอเบอร์ผมแล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยบอกอ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเบอร์ผมไปก็ถ้าเกิดจะเข้ามาร้านเนี่ยก็โทรมาได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อเปล่าขอไปให้ลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยตายแล้วลายจังเลยใหญ่คุณแม่
จริง ขอไปให้ลูกสาวพอแล้วเลยป้า
เขาขอไปให้
ว่าอะไร
ตอนเนี้ยลูกสาวทำธุรกิจขายตรงอยู่
ลูกสาว
กำลังจะโทรมาเรียกคุณเหมเนี่ย ไปฟังเกี่ยวกับเรื่องกองเครื่องเครื่องกรองน้ำอย่างนี้
ใช่เลย
ผิดเลยเขาขอเบอร์คุณเหมแบบแล้วเขาก็เอาไปให้ลูกสาวเขา
อืม เออ
ให้ไปเปลี่ยน
ให้ไปเปลี่ยน
แล้วเขาจะทำอย่างนี้นะเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้ไหมห้าหมื่นเองอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เบาๆอย่างนี้
เออ
大人になるほど臆病になるけど。
อ่ะอาหารยังมีมากมายเดี๋ยวจะต้องทานกันนะคะ
ค่ะ
ฝากร้านหน่อยโอนี้มันของเราเปิดกี่โมงถึงกี่โมงตั้งอยู่ตรงไหนถ้าจะมา
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากร้านโอนิมารุด้วยนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะแบบโอนิมารุก็คือเป็นร้านที่สะท้อนตัวตนของความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากจะให้มาทานกันดูช่วงช่วงช่วงกลางวันเนี่ยจะเปิด สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นห้าโมงครึ่งถึงประมาณเที่ยงคืนได้แต่ว่าครัวจะปิดประมาณสี่ทุ่มนะครับ
นี่ช่วงบ่ายว่างนี่ถ้า
ช่วงบ่ายว่างครับ
ถ้าช่วงบ่ายปิดร้านไม่ได้ทำอะไรก็เดินไปฝั่งนู้นก็ได้
ได้เลยฮะ
สิบเอ็ดนาทีถึงสิบเอ็ด
ผมขึ้นตึกไม่ได้สิ
อ๋อ
เฮ้ยบอกส
ฉันขอบัติร วี ไอ พี หน่อยได้ไหมฮะ
ได้
บัตร วี ไอพี
ไม่มีปัญ
ฟิตเนสนะ
ไว้
เอาเป็นร้านซักแห้งได้ปะ
อืม
อ๋อโอเค
ไม่ต้องขอเป็นบัตรแล้วขอเป็นเงินดีกว่า รองรับได้ดีมาก
อ่ะ
อืม
ทางนี้ทางนั้นยิ้มสิยิ้ม อ๋อฟันเตียงตัวสวยตายแล้วนะ
อ๋อ
ตายรัก เฮ้ย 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 เฮ้ยเดินมันโดนหมามุ้ยเหรอ คันขนาดเลยเนี่ย
แพ้แพ้แพ้คนฟันเรียงตัว
แพ้
อื
แพ้คนฟันเรียงตัวสวย
สวย
ม
เราสนับสนุนคนฟันขาวค่ะ
เออ
เราเลยมี gift set นะคะ จากยาสีฟันซิสเตมมามอบให้ค่ะ เป็นสูตรใหม่สูตร
นี่
ขอบคุณครับ
ซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะ
星座の瞬き数え占う恋の行方。
นะคะอ่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะร้านโอนิมารุนะคะก็แวะเอาข้าวของพวกสนุปปี้ตุ๊กตาอะไรเงี้ยให้ผมที่ตึกก่อนก็ได้แล้วก็ข้ามถนนมากินและอาหารญี่ปุ่นของคุณเหมเนาะ
ครับ
พาดพิงพาดพิง
อะไรนะเอาวันนี้ขอบคุณพ่อค้าของเราด้วย
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
นะคะ
ะ
แม่คนนี้ผ่านนะ
อาหารอร่อยครับ
อาหารอร่อยไหมเปลี่ยนเรื่องเลยแม่คนนี้ผ่านนะอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่ไงเทคนิคเทคนิค